สวัสดี พี่น้อง นี่ก็มาพบกับช่องดีเซลรถไถซิ่งครับต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับนี่ก็เสร็จแล้ว ไถก็ไถเสร็จแล้วอันนี้เสี่ยเล็กเริ่มดันครับ งานนี้เริ่มดันต่อแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้ไปเอารากไม้ขึ้นอยู่นู่น เป็นรากไม้ครับ ก็ แรงอยู่นะคันนี้ถึงว่าจะเก่าแต่ว่าแรงอยู่ แรงเลยทีเดียวแล้วครับ ขออภัยเสียงลมด้วยนะครับเพราะว่าลมแรงมากเลย นี่ก็สายดันเสียงสายใจเท่าลั่นมากเลยครับเนี่ยนี่แหละดันดินซิ่ง รอบจัดรอบแรง อันนี้ไม่ใช่รถซื้อแกนะครับเป็นรถไถ โอ้ดันทีแบบเต็มอุ้มเลยครับเพื่อนๆ รถก็แรงจริงรถก็แรงจริง เบาได้เบา โอ้โหอัดทีนี้เต็มใบมีดเลยครับหน้ามีดก็น่าจะเมตรแปดสิบนี่แหละไม่เกินนี้หรอก แต่อัดทีนี่เต็มใบมีดได้เลยนี่ สุดยอดครับ เครื่องไม่มีเทอร์โบนะหกสูบเนี่ย ไม่ใช่สี่สูบนะครับหกสูบคันนี้ โอ้ เสียงนี้สุดสะใจเลยครับ ใส่ท่อแปดปีก็น่าจะดังกว่านี้นะ โอ้โห โอ้โห ก็ กายหน้ากายหน้าไว้ก่อนครับ อืม อืม สุดยอดครับเต็มที่ของการดันแล้วเนี่ย ดันหาร่องไปก่อนครับ บางคนก็จะดันให้เต็มแบบแถวเดียวดันให้เต็มไปเลยแต่บางท่านก็จะดันแบบนี้แต่ผมว่าดันแบบเสียเล็กดันง่ายกว่า ดันไม่เป็นร่องเดียวกันไปก่อนแล้วก็ค่อยมาไล่อีกทีหนึ่ง ก็การอ่านงานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ขับรถไถบางทีก็อ่านงานก็ อ่านงานเร็วด้วย อ่านไม่เร็วก็บางทีก็เจ้าของนาก็อาจจะกินชั่วโมงครับ แต่การทำงานทุกอย่างถ้าเป็นงานชั่วโมงนี่คือก็ทำตามชั่วโมงอะเนาะ เสร็จเร็วเสร็จช้าก็ว่ากันไป คุยกันก่อน แปดชั่วโมงก็น่าจะตกอยู่ประมาณสี่พัน สี่พันห้าพันกว่าบาท เพราะว่าสิบชั่วโมงมันห้าพันเนาะ สิบชั่วโมงห้าพันก็แปดชั่วโมงก็น่าจะสี่พัน ก็วันหนึ่งก็แปดชั่วโมงครับแล้วแต่ นี่ก็ สูสีครับการดันก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ สี่ถึงหกชั่วโมงอะ สำหรับผมนะเพราะว่ารถมันคันใหญ่ รถคันใหญ่ครับ ตามดูเสี่ยเล็กกันต่อครับ รถก็แรงจริงนะพี่น้อง แรงจริงครับดันเต็มอุ้มเลยดินดูอะดินจากนี่มาเนี่ยดันมา เต็มอุ้มเลย สุดยอดครับสุดยอด อย่างนี้เลย เนี่ย สุดยอดยอดนี่ เต็มอุ้มครับ นี่เห็นไหมคูโบต้าคูโบต้านี่ไม่เต็มนะครับบอกได้เลย ถ้าคูโบต้าเต็มอย่างนี้คูโบต้าหนืดครับ อัดอัดเต็มที่เลยคูโบต้าเนี่ยผม นี่ดูดูเวลาการอัดครับนี่นี่เต็มไม่มีนะเริ่มกินทีละนิดเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยการกินของเขาเนี่ยโอ้โห โอ้โห โคลก พอดันไปอย่างนี้ปุ๊บเขาก็เริ่มดันจากโน่นเก็บมานี่ต่อ มันดันง่ายกว่าครับผมว่านะการทำงานนะ นี่ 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 นี่นี่ รถแรงรถแรงครับ แรงจริงนะแรงจริงนะโอ้โห โอ้ แรงจริงแรงจริงครับแรงจริง ยอมรับเขายอมรับเขาฟอร์ดเนี่ย สุดยอด นี่ดูการอุ้มดินครับ ถ้าเป็นรถไถฟอร์ดนี่ต้องโยกคาด ไอ้คาดขาเนี่ยช่วยด้วยนะครับไม่งั้นไม่ได้นะ นี่ไม่แค่ไม่ต้องเบิ้ลเลยรถคันใหญ่เนี่ย ทำงานได้แบบ ประทับใจมากครับ นี่ นี่ นี่เต็มอุ้มครับ นี่ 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 ขอบคุณเสี่ยเล็กครับที่ให้มาดูช็อตเด็ดอย่างนี้ ก็ผมว่าดันดินนี่มันสุดแล้วนะ การดูเนี่ยมัน มันไม่น่าเบื่อครับ <laughs> มันไม่น่าเบื่อเหมือนไถนานะดันดินเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ แจ๋ว สุดยอดสุดยอด ดูตรงร่องไม้ที่เอาออกไปเมื่อกี้นู่น อย่างใหญ่แล้วครับไม่รู้ว่าจะร่วงหรือเปล่าตรงนี้ นี่ดูครับเพื่อนๆ นี่เต็มอุ้มเลยครับนี่ นี่ นี่ โอ้โห เต็มอุ้มครับโอ้โหเสียงลั่นมาก นี่นี่ นี่ นี่ สายดันสายดัน อันนี้แหละสายดันดินด่วนจริงๆของแท้การันตีโลโก้ ไอ้เสียเล็กดันกลบร่องก่อนกลัวจมครับกลัวจม ผมว่าล้อใหญ่จมไม่ยากหรอก กว่าจะจมได้ก็นานอยู่หรอกจะจะไม่เหมือนคูโบต้านะคูโบต้าในลงปุ๊บปุ๊บครึ่งคันเลย นี่โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ ก็ฝากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ช่องดีเซลรถไถซิ่งนะครับ โอ้โห นี่นี่ อัดเต็มกล่องเลยครับ ท่านใดที่ชอบรถไถก็นี่แหละครับดูคลิป เผื่อเป็นขวัญใจเผื่อเป็นไอดอล ของใครหลายๆคน ผมเคยลองขับครั้งหนึ่งครับโอ้โหนอนไม่ได้เลยเจ็บตัวทั้งวันทั้งคืนเลย อืม เสี่ยเล็กเสี่ยเล็กเริ่มเริ่มกลัวจมแล้วครับดันดินมากองไว้ตรงนี้แล้ว นี่ดันดินมากองไว้ตรงนี้แล้วเพราะว่ามันเอา รากไม้ตัวนี้เราเอาไปเมื่อกี้เราเอาไปแล้วเราร่องมันลึกต้องดันดันมากองไว้ก่อน นี่ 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 โอ้โห ลากยาวได้ในระยะแบบ สุดยอดเลยครับ นี่ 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 ก็มันเหมือนกันนะ ถ่ายคลิปด้วยก็มันด้วยยิ่งกว่าเชียร์มวยครับ ก็การขับรถไถก็ ก็ดูไม่น่าเบื่อครับการขับดูดูดูโอ้โห โอ้โห ม้วนอย่างกระท่อเลยครับ นี่ดินม้วนอย่างกระท่อเลย อัดเต็มลำไปเลยครับโอ้โห โอ้โหเต็มที่ไปเลยครับ นี่ อย่างนี้เจ้าของนาจ้างมาแบบไม่เสียใจครับ จ้างมาแบบไม่เสียความรู้สึก สำหรับเจ้าของนาเนาะ ดันดินอย่างนี้ดันคุ้มครับเป็นผมมุมก็จ้าง เพราะว่าดันที่เต็มอุ้มเนี่ยโอ้โห โอ้โห นี่ เต็มอุ้มเลยครับ ถ้าเป็นบางคันเนี่ยเขาจะดันแบบไม่เต็มไม่มีดนะครับดันแบบเอาชั่วโมง เจ้าของนาบอกว่าจะดันขอบขอบออกเยอะครับกลัวเสารั้วเขาล้ม นี่ก็ โอ้ โอ้ย เต็มเหนียวไปเลย เสี่ยเล็กจัดเต็มให้จัดให้ครับ นี่ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจช่องดีเซลรถไถซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับผม